น่ากินมากเลยครับผม นี่ครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเขาเจ้าบอกว่าให้ตั้มเป็นคนเฮ็ดกับข้าวคนเดียว
ได้
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ณขณะนี้ <laughs> คือเสียงผู้เฒ่าพาเอิ้นว่าแมงแว้งคือถ้าแมงอันนี้ร้องอั่นฝนสิบ่ตกจ้าแม่ว่า
อันนี้เป็นข้าวปุ้นแห้งเด้นี่ครับ ลักษณะนี่แบบเส้นเหนียวกรุบปานว่าเส้นสดครับผม มาแล้วครับโอ้
อืมพอเบิ่งแหน่ล่ะ
ย โอ้ย
หนวดปลาหมึกแหมคือเป็นตาแซ่บพี่น้อง
ไหนเนี่ย ฮะ แม่สิลวกข้าวปุ้นเตาใดเนี่ย ลวกเตาแก๊สแล้ว เอา
สวัสดีจ้า
สวยสวยสวัสดีค่ะกำลังวุ่นวายค่ะ แม่เราสิบ่มี Wi-Fi เล่นแลงเราก็เลยเล่นเก็บไว้
สะสม สะสมสะสมพี่น้อง
มื้อนี้จะเฮ็ดตำตำซั่วทะเลเผ็ดๆแซ่บๆจ้ะ
ของฝากจากแม่ป้าตู่
แม่ปลา <laughs> ใส่ซองฟรีซไว้สองสามมื้อแล้วนะคะ
อืมสิเฮ็ดอิหยังบ่ครับใส่ยำปลาหมึกบ่ครับ
โอ้ยเพิ่งเว้าไป
<laughs>
คิดตึกตอง
คิดบ่ออกอีหลีซ่ายต้องขอโทษขออภัยครับ
ตำซั่ว
อ๋อตำซั่วทะเล มาปลาหมึกใหญ่ๆ <laughs> แม่นหยัง หน้าบูดสุๆแต่
เมื่อย เมื่อยนำผัว
ก่อยละเมื่อยนำเจ้า เจ้าสิมาเมื่อยนำข่อยเฮ็ดหยังเอาลวกปลาหมึกครับพี่น้อง
เฮ็ดอิหยัง ตักตวงอิหยังก็บ่เป็น
ปวดเอาเอาที่สบายใจ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเขาเจ้าบอกว่าให้ตั้มเป็นคนเฮ็ดกับข้าวคนเดียว
ได้
ตั้มคิดไว้เลยตั้มสิเฮ็ดเมนูหยัง
ขัวไก่ครับพี่น้องขัวไก่ขัวหนู
หนูหยังยามนี้ตั้ม
ต้ม ต้มไก่ใส่ใบขามหมกหม้อปลาครับเฮ็ดได้เด้อครับใส่ครับ รับรองบ่มีผิดหวังครับ
ได้แล้วเด้อนี่
เอาได้ก็ได้ตัวกันตัวครับแช่เย็นเนาะมันจั่งสิได้กรอบครับผมอืม
อืมคือเป็นสีนั้น
กุ้งอันกินดิบบ่ได้นะครับ เพราะว่าอั่นแช่ตู้เย็นไว้ มันบ่สดค่อยสดปานใดครับ แต่ว่าโอ้เอามาลวกก็งามอยู่เดะล่ะเนาะ
มันก็สดอยู่
เออเนาะ
แต่ว่าช่วงบ่อยากกินดิบ
ช่องฟรีซแม่นี่มาตรฐานอีหลีครับ กุ้งลายเสือบ่นี่ครับชายหรือว่ากุ้งทั่วๆไปครับ
ปรุงทั่วไปนี่ล่ะจ้ะ
อื มกินของพี่สาวแซ่บปานหยังดอกของต่ำนี่ <laughs> พี่ตุ๊ตู่อ่าสุกแล้วครับโธ่น่ากินมากเลยครับผม นี่ครับ แรงๆครับพี่น้อง พ่อน้อยอยู่ตรงหน้าครับ ปลูกต้นยูคาลิปตัสครับผม โครงการขายต้นยูคาลิปตัสครับ เอ๊ะแต่ว่าได้ยินเสียงคุ้นๆครับ เสียงมอเตอร์ไซค์แบบนี้นี่ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะแม่นรถพ่อครับผม แม่นบ่ครับพี่น้อง ผมก็ว่ามันผมหูดีอยู่นะครับ นั่นแม่นอีหลีครับซ้าย ซื้อบ่ถึกตะเลครับผม มาแล้วพ่อน้อยมาจากทุ่งนาแล้วครับ นี่สูตรเดิม
สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยมาตนาไปปู้ไม้ยูคาครับ
อุ้ยสากอหย่างแล้วไม่ต้องสากจับรถ
ฮะ เห็นเอาเลยเนาะมันมาตนาพอดี
เออช่วงนี้พ่อมีแต่ฉากแบบว่า ขี่รถมอไซค์เข้ามามาแต่เฮ็ดอั่นไร่เฮ็ดนาครับผม
โอ้ย เอาพอเสียวางละเฮ็ดไปเลยกินละลูกมื้อนี้
ว่าสิตำทะเลครับพ่อครับ
โอ้ยว่าจะแซ่บแท้
ตำทะเลแม่ประตู
โอ้ ขัดกระดูกกระเดียวไป
บอกพ่อเก็บมา
ไปหิวน้ำเพิ่นจะลำพะยังพี่น้อง
อ๋อหิวหิวน้ำมาหดบ่ครับพ่อ
แม่นลูกกันซุ่มผู้ไว้เมื่อวานนี่แห้วเบิดไหววะ
อ๋อ เฮาบ่รออ๋อคันรอฝนมันก็สิบ่ได้เนาะครับเนาะ
มันสิย่างบ่
รอฝนมันละมาเมื่อเลยสนพอก็เลยตักขึ้นมาหดเอา
มันสิย่างบ่ล่ะ
ครับ
ซื้นอยู่ได้ละถือน้ำวังแรงบ่เลี้ยวเบิ่งเออจักว่าเรามีตายบาดนี้สน
อืม ปลูกร้อยต้นว่าติครับพ่อ
เอาไปรอบแรกห้าสิบมีพอเอามาอีกมื้อนี้ร้อยสิบ
ร้อยสิบเป็นร้อย
แต่ว่าเหลือเหลืออยู่สามสิบอยู่หั่นหมดไปแล้วเท่าไหร่ละแปดสิบเนาะ
ร้อยหกสิบ
เอาบ่ทันได้แล้วบ่
แปดสิบบวกห้าสิบเป็นเท่าไหร่ร้อยเศร้า
ร้อยห้าสิบครับพ่อ เอ้ยร้อยสามสิบครับพ่อ
เออร้อยสามสิบเนาะ <laughs> ได้ร้อยสามสิบต้นนะได้พี่น้อง ถ้าพอได้ขายสินะ
สวัสดีค่ะ ลวกข้าวปุ้นพ่อใหญ่น้อยซอยเดิมก่อน เอาใส่
อันนี้แม่ลวกห่อหนึ่งบ่ครับ
แม่นโลดนั่นแหละ
อืมห่อหนึ่งสิได้ประมาณบางครึ่งโลครับผมโอ้คือขาว
ฮอดครึ่งโลอยู่บ่ฮะ ฮอดอยู่ดอกเนาะ
แม่แม่
หนักโอตุอยู่ฮะ
มีคนหนึ่งคนน้ำเหม็นวะ มันบ่มักแม่แม่มีแต่ปล่อยแตะดาลูกเขย
เอา
ใช่แบบงงเลย
เราเรื่องผิดช่องบ่ใช่ ฮะ
อ๋อใช่ปะ
ผู้ใดทราบนั่นคือบ่เห็นคอมเมนต์นี่ครับ
มันบ่เหม็นเจ้าแบบ
อืม
เอาใส่เอาไว้ใส่
มีแต่ปล่อยแตะดาก็หมูคือหมาเจ้าสิแม่
อืม <laughs>
มาแล้วจ้าแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเฮาใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ณขณะนี้ <laughs> คือเสียง แมง แมงง่วงบ่จ๊ะ
แมงง่วง แมง แมงแร้ง
อืม แม่น่ะเว้าว่าแบบผู้เฒ่าพาเอิ้นว่าแมงแร้ง
อืม
คือถ้าแมงอันนี้ร้องอั่นฝนสิบ่ตกจ้าแม่ว่า แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันร้องสองมื้อฝนตกสองคืน
<laughs> บ่เดะครับทราย ตำได้ยินมาสองมื้อ
สองมื้อก่อนหน้านั้น
แล้ว
แต่สองมื้อนี้น่ะบ่ตก
อา
อืม แต่สองมื้อก่อนหน้านั้นน่ะฝนตกแรงอีหลี
<laughs>
มื้อที่เรามาแต่กาฬสินธุ์น่ะ
ครับๆ ก็เป็นแบบเป็นสัญ สัญญาณแจ้ง แจ้งเตือนว่าฝน ฝนสิเริ่มคาดเครื่องเออ
ฝนจะทิ้งช่วงค่ะ
ๆ สิ สิแม่นหรือบ่แม่นก็ท่ามาเบิ่งกันครับผม
หรือเปล่า <laughs> มาแล้ว
นี่ครับ บรรยากาศอีสานบ้านเราครับผม
<laughs> เจ็บหูมากมากเลย
เสียงนี่บ่ต้องพูดถึงครับ เรียบร้อยแล้วเดะครับ ก็ทรายสิพาตำแล้วครับนี่ครับ
ต้องใส่จากควงสากให้ดู
<laughs> อย่าหาเฮ็ดไปทั่ว แนวอยู่แนวกินนะครับผม
เอ้า แม่ค้าส้มตำเขาควง พริกค่ะ พริกแดงจินดา พริกแห้ง
ปักเข้ามาลูก
แม่น มีอีหลีนะ เอามาแม่คันมี ใส่บักเขือเคี่ยลงไปค่ะ มีบักเขือเคี่ยหน่วยน้อยน้อยพร้อมจ้ะ อ้าวก็อีหลีแหล้วเนาะ แล้วเราก็เนียงมันก่อนค่ะ เนียงบักเขือเคี่ยให้มันแตกก่อน อืม บักนาวคือน้ำหลายแท้
บีบเพียงเดียวแล้วก็ซอยลงบ่ครับ
ตามอารมณ์ค่ะ <laughs> ห่า ห่าอยากส้มก็ดูดเปียกบักนาวเอาเด้อ ผงชูรสก่อนค่ะ ผงชูรสก่อน
ผงชูรสอเมซอนนะครับนี่
น้ำปลาค่ะ
สิได้ใส่ กระน้ำกระเทียมดองนำพร้อมบ่นี่
นี่ไง
ใส่นำพร้อม น้ำกระเทียมดองแบบนี้เป็นน้ำกระเทียมดองที่คลาสสิกเดะทราย เพราะว่ามันเป็นขวดคือจั่ง แต่แต่ก่อนน้ำกิน
น้ำโพลาริส
แม่นครับ
ตำจื่อชื่อได้บ่
แต่แต่ก่อนน้ำกินนี่สิเป็นขวดแบบนี้ครับผม เพราะว่าตำตัด ตำมักตัดเอาขวดแบบนี้มาเฮ็ดปีกพิณครับ
เขาเรียกน้ำโพลาริส
ปลาแดกครับผม ปลาแดกนัวๆใส่ลงไปครับผม
เคไป
อืม
นี่ค่ะ ปรุงน้ำนัวได้แล้วค่ะ
อืม
นี่ ดูสิคะท่านผู้ชม
บ่บ่คิดตัวนี้เกษียณบ่
แล้วเราก็สิเอาทะเลของเราลงไป
มีสองอย่าง
ทะเลสองอย่างนี้ดอกค่ะ แต่ก็บอกว่าทะเล
<laughs> เนี่ยทะเลอยู่กาฬสินธุ์ครับ บ่ได้รับหลายปานใดครับ ระวังเหี่ยนะครับทราย แต่ว่าอยู่เมืองกาฬสินธุ์นะครับ มีร้านหมึกช็อตครับพี่น้องครับผมผู้ใดอยู่กาฬสินธุ์อยากไปกินหมึกช็อตไปลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ชื่อเพจเพิ่นว่า อ่า
หมึกซาชิมิ
หมึกซาซิมิกาฬสินธุ์ครับ อย่างแซ่บเลยครับผม
น้ำจิ้มเด็ดมากเลยนะ
แม่นโอ้เนี่ยครับ อันนี้ก็ตาแซ่บคือกันล่ะครับนี่
ใช่จะเปิดร้านแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> พู้นน่ะ โอ้ใส่ข้าวปุ้นเลยครับบาดนี้
เราต้องคนให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนจ้ะ
ข้าวปุ้นพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
ใช่หลายบ่
อันนี้เป็นข้าวปุ้นแห้งเด้นี่ครับนี่ ลักษณะนี่แบบเส้นเหนียวกรุบปานว่าเส้นสดครับผม ผู้ใดสนใจก็
เติมลงว่าเหนียวนุ่ม
<laughs> เว้าเป็นเนาะ
อืมค่ะ
นี่เรียบร้อยใส่ส่ำนี้บ่ครับใส่ข้าวปุ้นเรา
แม่นจ้ะอันนั้นไว้กินกับเอามันจั่งบ่อืด
อื มโอเคครับผม
จ้ะผักหนามเด้อนี่จ้าผู้ใดเคยกินผักหนาม
โอ้คือได้ผักน้ำลูกตลาดเพิ่นเลย
ลวกผักหนาม
ไปเก็บมาค่ะ
เก็บมาแต่สิเหลือห้วยเพิ่ง
ตลาด
มาแล้วครับบู
อืมพอ๊เบิ่งแหน่ล่ะ
ย
โอ้ย
อื ม
โหนดปลาหมึกไหมคือเป็นตาแซ่บพี่น้องแต่ละยำกึดๆดีว่ะ
พอซิม
โบ่งเฮาเด้ลูกท่านได้เอามาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากัน
นี่มีแครบหมูด้วยนะจ๊ะ
แคบหมูครับ
เอาวะได้อยู่ปะ
พอแล้วครับใช่แต่บ่ค่อยกินปานใดครับ
มีส้มผักด้วยนะตามเปิด
อันนี้ส้มส้มผักผู้ใดเฮ็ดครับทราย
ยายค่ะ
เสียงดังแค่แม่งว่ามันเครื่องขยายเสียง
อ่า ยังหอมเลยไส้ส้มผัก
ส้มผักแป้น อ่ะ
มาพี่น้อง
ไม่ถึงนะ
ปิ้งผักขันจองเหีย
เออเอาไปไว้ทาง
ปิ้งหมกตองบ่ครับพ่อ
แม่นลูกมันหอมดีเด้
คือเอ็ดผักแท้โอ้
คือเป็นตาหอมแท้
เจ้าก็เบิ่งนะชาย
อ๋อใส่เถอะ
ไม่แน่เล็กน้อย
ใส่อยู่มื้อเช้าใส่อั่นใส่นึกว่าปิ้งไส้กรอก
โอ้ยพอดีแซ่บแล้วมีไม่แล้ว
ใส่แล้วสิเอามากิน
เอาวางมองเลยเนาะบัด
แปะใส่จานหั่นล่ะเฒ่าจานน้อยเจ้าน่ะอืม
เสื้อกับปลาซิวนี่บ่
เออนั่นแหละหอมไปนำกันเลยพ่อ
เออ อุ๊ยคือปิ้งเห็ดแท้จ๊ะ
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากกินไปเฮ็ดเด้อค่ะผักกันจอง
แซ่บเด้อปิ้งห่อตองมันหอม มาเด้อพี่น้อง
อืมๆๆพู้นแล้ว
แฟนครับเอฟ ซี ทุกคน มากินตำปลาหมึก เขาห้องว่าตำเบอร์กะลูก
ตำ
ตำซั่วทะเล
ตำตำซั่วทะเลเนาะ
ตำซั่วซีฟู้ดก็ได้ มีหลายชื่อ
ว่ามันถือเด้อเฒ่า
ชื่อเข้าโรงเรียนก็มี
อืม
แซ่บบ่พ่อ
อืม
ส้มๆบ่
สุดยอดพี่น้อง
ใช่เอามือเด้อ
จัดเลยครับไส้กุ้งป๊าดเลยนี่
ทุเลตุเลน้ำจักหน่อยค่ะ
นี่
ผักหนามเปื่อยดีบ่เฒ่า
อื้อหือ
ส้มผัก
ส้มผักแป้นค่ะ
<coughs> ส้มผักยายนี่รสชาติบ่บ่เคยผิดหวังจักเที่ยเลยไส้ แต่ว่าของยายจะออกติดหวานจัก
ผักแป้นคนไทยเอิ้นผักอิหยัง
จักนิดหนึ่งครับ แต่ว่าก็แซ่บมักคัก
กุยช่าย
เอา อันนึงแบบ
ขึ้นช่าย
คืนชายเนาะ
<laughs> ใช่รู้ว่าพอสงสัย
ชายลงท้ายนำกันเนาะ
อืม
อืมจำสุดยอด
เอาหมูกรอบจะเข้านะครับไส้คือเป็นตาแซ่บครับ
หืม
เอาหมูกรอบไส้จะเข้านะครับน้ำกรอบมันคือเป็นตาคักแท้สนุก
ถ้ากินไปแล้วแซ่บอยู่ปะ
แซ่บบ่จ๊ะอืมเกี่ยวเข้าไปเอ้ยนั่นมันคือ
<laughs> คันกินแนวจั่งซี้นี่สเต็ปได้ดอกพู้นน่ะ
บิดตับ
ต้องดูดนิ้วด้วยค่ะมันจั่งแซ่บ
อ่ำ
วางฝาดมือหลัง
ครับ
แขวหักแล้ว <laughs> กินเลยพ่อ
หวาน
กับผักคันจอง มีเฮาเดียวปะโทอุบัติ
ขมเลยเท่าบ่ถึง
มาเด้อจ้าทุกคน
เด้อแม่เอ้ยตำกุ้งตัวใหญ่ๆนี่ลูก
อืมเมฆเธอเบิง
เออเอาให้เราเบิ่งนะจ๊ะ
เลิศ
มาพี่น้องบัดนี้เอาอีหลีเด้อเด้
ระเบิด ระเบิดระเบิดอยู่ไส
สวัสดีครับ
เล่าวานฉีนแหงฝากไปให้ฮอดแล้ว
นี่ก็ป่นปลาคอกระแตมะเงินล่ะพี่น้อง
เค็มหรือจาง
แซ่บเลยครับป่นปลาข่อนี่สุดยอดเลย
เอามาตักมาพี่กันเลยจ้ะอืมแม่ก็คือเขาซื้อปลาดุกมาฝาก
ปะนาง
ครับ
ชูชีปลาทู
<laughs> ตอนแรกน่ะเห็นปลาทูแต่นึกว่าแต่เอ้อปลาทูสดวะ
พ่อว่าเขาคือเอิ้นจั่งซี้ผู้ใดเป็นผู้ตั้งแล้วว่าใช่บอกแล้วนะ
ว่า คือตั้งชื่อแปลกๆ
อืมผู้ใดสั่งว่าซ้าไก่ซะ
<laughs> ผู้เฒ่าแล้วแต่ปู่แต่ย่าหมดละ
นี่ นี่เพิ่นกับปูย่าภาคกลางแหล้ว
อืม
บอก
พูดภาษาเนี่ยเขาก็สิภาคกลางว่ะ
ที่นู่นคือมีแต่ตัวไข่ๆ
เพิ่นยังติดใจกินนู้น
ผู้ไทยว่าแมงไหวพี่น้องที่นู่นเริ่มที่นู่นเขียวคือบ้านดงน้อยพอรุ่นเพิ่นห้องว่าเสด็จ
เป็นว่าแมงจีนูนเขียวครับพ่อ
อืมนี่ก็ได้มานำพ่อดอง
เฮาก็ว่ามันกินนน
อีสานบ้านดงน้อยพุ่นละครับ
มันกินนนเหลื่อมเนาะเฮาบ้านจอมทอง
มาเด้อทีมงานอีสานบ้านดงน้อยทุกคนมากินข้าวเด้อ
หลายอย่างหลายแนว
พี่น้องทุกคนละมองทุกบอลหมดประเทศนอกพุ่นละ
แล้วพอรุ่นก็มากินซอยจุก็พอละ
พอดีแล้วพอสั่งเจ้าตายไว้อยู่เช้าซอยจุแซ่บๆ
บอกเขาใหญ่
โอ้อย่าไหม้จักหน่อยพี่น้องเลย
แต่มันกินช้าๆไม่น่าแซ่บ
ไม่ก็เจ้าปิ้งบ่กินเนาะถ้ามื้อเช้ามันก็สิแซ่บอยู่
เอามือ
บ้าผมมันลำดิ
อืมนั่นล่ะเอาเคี่ยนกับปลาหมึกกับเส้นข้าวปุ้นถ้าเราสัมผัสเราได้ดูดนิ้วเจ้าของมันจะแซ่บขึ้น
อืมแซ่บเลย
ตักถือแต่หางมันแถเนาะแต่โหนดมันแถเนาะพี่น้อง
เอาเลยหัวกะ
โหนดปลาหมึกสุดยอด
ของอยู่ตลาดหนองแคนเนี่ยบ่เคยผิดหวังเลยครับ ของทะเล
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ตุ๊
อืม
แม่ป้า อืมยามสิเว้าก็สะกิดปานผู้เฒ่าเลย
<laughs> บ่
จอมมาแม่
นะลอง
ตำทะเล
นี่ครับ
มาเท้ามากินข้าว
เอาหวัดดีแฟนแฟนคลับนะจอม
น้องกินตำทะเลน้ำเกลือไหม
อย่างแซ่บได้จอมไหมสวัสดีครับผม
เจ้ากินหรือบ่เขา ฮะ
กินหรือเปล่า
อ๋อซื้อบล็อกเสื้อบ็อกเซอร์ใช่ไหม
แล้วพร้อมสินอนเนาะ
เสื้อสุดนอนนะน้องจอม
อืม
เมื่อคืนไฟดับพากันแตกออกมา เปิดทางพี่สะใภ้แยงไฟมาเงินปูหน่อยยังมีไฟอยู่มันดับแต่เงินเราอะ
บ่มีไหนพอใหญ่น้อยแล้วก็กำลังเอ้อฮ้อนได้สิลุกออกมาแล้ววะ
ไฟดับประมาณเกือบสิบนาทีแล้วเนาะ
เพิ่นเห็นอันโซลาร์เซลล์ไหม
อืม
โซลาร์เซลล์ก็เที่ยวอันหมอดปุ๊บแล้วก็แจ้งขึ้นหมอดปุ๊บแล้วก็แจ้งขึ้น ตามสถานการณ์อยู่เลยครับ
มึงให้กับนั่งเงื่อมพันใดทางหนังกับทาง
กันนะเพอเวอร์เนี่ยเอามากัน ห่างมาคิด
บ่ทันได้กินข้าวอยู่เด้อจ้ะกินแล้วตำ
แต่เขาแน่ว่าสิออกมาท้อง
อันนี้คือเมนูตามความอยากของทรายเลยเด้อนี่จ้ะ
คิดว่า
คิดไว้ได้สองมื้อละ ยังบ่เป็นไปตามประสงค์ ไปซิมแล้วซูชิ
แต่ปะนางก็สิมักคือข้อย
อืม
มะเขือคืนบ่รู้
จักอิหยังล่ะเฒ่าเอามาแต่ต้นต้น
เอามาจากสวนนี่ลุงเด้ออู้
โอ้มันเท่าเลย
เจ้าก็เอาในมันออกตัวเฒ่า
นึกว่ามันยังหนุ่ม
เดี๋ยวหาเลย
ขาดนอนแล้วในแดงมาแล้ว
เอาในมันออก
มะเขือคืนเท่าพี่น้องเลย ป่นถ้วยเก่านี่ละ กับปักน้ำเอาเดี๋ยวครับ
อืม
อืมลุงกินทั้งเรา
กินมาได้กับตำ
ต้มโดนค่ะขนาดนี้เนี่ย
นี่หอผักกูด
คันเราต้มบ่สุกมันจะคันคอจ้ะคันเป็นผักหนาม
อืม
ไม่เป็นปีแล้วบรูไม่ได้กินไม่ถึงกว่านั้น
อืมลูกกินอยู่ได้วังหนึ่งหั่น
ตะเกาเฮียน ตะเกาเฮียนเฮามี
พักน้ำไหม
แม่นลูกได้กินผู้เดียว
อืม
อืมถมไปถมมาเฮียนเฮาแล้วตาย ตาสมจิตเอามาปลูกให้
โอ้น่ากินเท่าหลายอย่างนะครับ
เลือกบ่ถูกเลยเนาะ
มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับมื้อนี้ ตำทะเลถึงมกปลาซิวหางแดง ถึงโอ้โหแมงปลาทูไปแล้วก็ชูชี
ขอโทษที
<laughs> สุดยอดพี่น้องขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พอน้อยก็ว่ามีจะเปลี่ยนซื้อแปลกๆ
พ่อใหญ่หน่อยว่า ปลาทูชูชี